ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา สามสูตรในกล่องเดียว ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม
พี่ตั๊กดังขึ้นนิดนึงครับตั๊กครับดังนิดนึงครับ
ครับ เล่นถูกไหมฮะเนี่ย
ถูกถูกครับถูกครับ ทุกคนตั้งใจหน่อยครับ
อะไรวะ
นั่งมาไม่ถนัด
โอเคครับเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับ ครับอยู่ครับอยู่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 ครับอยู่ครับ ผมว่า ผมให้พี่ไปเป็นนักร้องเป็นพิธีกรอย่างเหมือนเดิมน่าดีกว่าครับผมขอลาออกครับ สวัสดีครับ
เก่งคะเก่งคะเก่งคะ
คุณเก่งคะครูคะ
ดูสิคะดูสิคะครูคะดูก็แย่
ในเมื่อพวกเราเอาดีทางด้านดนตรีไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งงั้นงั้นเรามาเปิดรายการด้วยกันดีกว่าครูคุณผู้ชมคะสวัสดีอย่างเป็นทางการ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน คุณผู้ชมคะครูเก่งของเรานะคะคือ conductor ค่ะแต่ว่าในนามของครูเก่งค่ะวันนี้คือแขกรับเชิญของเราขอต้อนรับอย่างเป็นทางการค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ทำให้กับวงอะไรบ้าง conductor เนี่ย
ทำให้กับวงรังสิตวินออเคสตราครับ
นี่
ครับแล้วก็เป็นรังสิตซิมโฟนีออเคสตราครับ
จ้ะ
ครับ
แล้วเรายืนอย่างเงี้ยเรายืนทำเงี้ยเราเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยครับเหนื่อยครับ
เหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อยครับเพราะว่าเพราะว่าต้องฟังหลายคนหมดเลย
เนาะมันต้องเกร็งตลอด
ใช่ครับ
แล้วลองเล่าสิว่าไอการทำแบบเนี้ยคืออะไรมันคืออะไรครูเนี่ยในที่ทำต้องทำมือทำไมเนี่ย
อ๋อ คือเหมือนเวลาเราทำเนี่ยเราจะให้ให้จังหวะเขาครับแล้วก็จะให้อารมณ์ให้ทิศทางในการเล่นนะครับเพราะว่านักนักดนตรีทุกคนเนี่ยต้องมี conductor เพื่อที่จะมีทิศทางในการเล่นไปในทางเดียวกันเราต้องมีการ นะครับใช่ไหมครับ
จังหวะ
จะมีจังหวะใช่ครับจังหวะลมหายใจมีการแบบส่งมีให้คิวคนนู้นหันไปฝั่งนี้คนนี้เบาลงคนนี้ดังเนี่ยครับให้คิวทุกคน
เท่นะ
น้องเก่งเขียนเพลงให้กับนักร้องดังๆในหลายท่านบ้างแบบมาก
เคยทำงานร่วมกับใครแล้วบ้าง
ที่เยอะสุดก็น่าจะเป็นคอนเสิร์ตไกรเอ็กซ์บริบูรณ์นะครับที่เพิ่งเล่นไปครับก่อนก่อนโควิดเนี่ยครับแล้วก็จะมีพี่กบทรงสิทธิ์เนี่ยครับมีพี่แก้มเดอะสตาร์พี่เบิร์ดธงชัยครับพี่ปูพุตตี้เนี่ยครับ
เยอะนะ
อังกฤษเดอะไวท์อะไรเงี้ยครับ
โอ้โหเยอะเลยอะ
เมื่อกี้เก่งบอกว่าเก่งเล่นดนตรีไม่ได้ไม่ได้จำเป็นต้องเล่นเป็นทุกชิ้นถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่
อันและอันที่เล่นเป็นมีไหมคะ
เออผมมีเครื่องมือเอกของผมก็คือผมเล่นทรัมเป็ตครับผมเป่าทรัมเป็ต
อยากฟังไหมแม่
อยากฟัง
อยากให้น้องเก่งเล่นให้พวกพี่ฟังกันสักนิดนึงได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เราเป็นผู้หญิงทำ
แล้วปกติรับงานเป่าที่ไหนไหมอะ
สมัยก่อนตอนผมเรียนจบใหม่ๆเนี่ยผมรับเป่าตามโรงเบียร์ครับโรงเบียร์พวกตาม
ค่ะ
อ๋อ
โรงเบียร์ฮอลแลนด์ที่เป็น backup ให้กับโรงเบียร์ครับ
ค่ะ
อ๋อ
มีโรงเบียร์ฮอลแลนด์โรงเบียร์เยอรมันอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
อืม
แต่ว่าที่หยุดไปเพราะว่าไม่ใช่เพราะโควิด
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่าผมประสบอุบัติเหตุครับก็คือผมโดนรถชนนะครับ
คือ
เหรอ
ค่ะ
ครับทำให้แบบผมต้องผ่าตัดหมอนรองกระดูก
โอ
ฉะนั้นคือเวลา
้
เวลาเราอัดลมเข้าไป
คือ ใช่เวลาเหมือนร้องเพลงครับเวลาหายใจเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันต้องมีการ support
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหเนาะโอ้
ใช่ใช่ใช่
มันก็จะไม่
โห
มันทำมันทำให้ไปโดนเส้นประสาท
ได้เนาะ
คือเล่นเล่นนิดหน่อยอ่ะได้แต่ถ้าเป่าเป็นอาชีพเหมือน
ครับ
ยาวๆเลย
เมื่อก่อนอ่ะน่าจะทำไม่ได้แล้ว
เหมือนเมื่อก่อนไม่น่าได้ครับใช่ครับ
ก็ตั้งแต่อุบัติเหตุตอนนั้นเลยทำให้เก่งต้องมาเป็น conductor เนี่ยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าผมคือตอนผมเด็กๆเนี่ยผมก็ไปเห็นคลิปก็เลยแบบมีแรงบันดาลใจเฮ้ยเราอยากเป็น conductor เพราะว่าอุ้ยเราอยู่หน้าวงมันเท่เลยครับได้คุมทุกคนเลยอะไรเงี้
โอ้โอ้โอ้ อ๋อ
เออ
จริงจริง
ยมีความฝันอยู่
เออเออ
ก็เลยพอประสบอุบัติเหตุปุ๊บเป่าไม่ได้ปุ๊บก็เลย เอาเราผันตัวเองมาเป็น conductor ละกันอะไรเงี้ยครับมาเป็นคนเขียน
เออ
ก็ยังอยู่ในแวดวงดนตรีนะเนาะโอ
เพลงแทน ใช่ครับยังอยู่ครับ
ก็ยังใก้ล้สิ่งที่เรารักกันนะคุณแม่
ใช
ใช่ครั่บ
บอกว่าอาชีพนักดนตรีคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้สนับสนุนเลยเหรอ
ไม่เลยครับ
อ๋อเหรอจริงป่ะ
คุณพ่อคุณแม่อยากให้เป็นอะไร
เพราะว่า คนสมัยก่อนครับอยากให้ลูกเป็นหมอเป็นวิศวะอะไรเงี้ยครับ
อื
เออเออเออ
<laughs> ซึ่งซึ่งผมผมก็ไม่ได้รักทางนี้
ม
ไม่ใช่ทางเราใช่ไหมไม่ใช่ทางเราเออ
ผมก็เลยไม่ทางไม่ทางเลยครับ ผมแบบ say no เลยไม่เอาเลย
โอ
ทำไม่ว่าอะไรใช่ไหมอ่ะ
้
ก็มีว่าบ้างทะเลาะกันเยอะๆเลยครับ <laughs> ทะเลาะกันเยอะมากครับ
เราก็มึนอะมึนอะจะเรียน
เออ
ใช่ครับเราจะ
อะมีอะไรไหมอะไร
เออ
เรียนใช่ครับ
เงี้ยนึกออกไหมแต่จริงๆคุณผู้ชมค่ะน้องเก่งมีทรัมเป็ตทั้งหมดเนี่ยสามอัน
อ
อืม
แต่ว่ามีคืวามจำเป็นจะต้องขายไปสองอันทำไมถึงต้องขาย
ม
ที่ต้องขายเนี่ยเพราะว่าโควิดที่มีที่มีโควิดเข้ามาเนี่ยครับ
อืม
ค่ะ
คือผมก็ใช่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะนานขนาดนี้เพราะว่าคือโดยส่วนตัวแล้วผมมีรถมีบ้านที่จะต้องแบบผ่อนมีอะไรเงี้ยครับมีค่าใช้จ่ายเรามีเงินเก็บอยู่ส่วนหนึ่งแต่เราก็ใช้มาเรื่อยๆ
สองปีเต็มๆเนี่ยนะ อ๋อ อ๋อ
จนหมดนะสามปีนะ
พอ
โอ้โหนั่นน่ะสิ
มันนาน
ใช่ครับ
ทุก
เนาะ
มันนานครับ
บ้านทุก
เก่ง
มันนานมากมัน
คน
โอ
นานจนผมแบบเอ้ยถ้าผมยังแบบยังไอ้นี่ใช่ยังยื้อต่อน่าจะไม่ได้แน่ๆเลยครับ
้ ยื้อไว้เนาะ เอาจริงเสียใจไหมขายสิ่งที่เรารักไปอ่ะ
เสียใจมากพี่
ทำไม
เสียใจมากพี่
ซื้อมาอันเท่าไหร่
เราแบบ ก็ผมซื้อมาตัวละแสนสี่ครับ
โอ้โหแม่
โอ้โห
ตัวหนึ่งขายได้เจ็ดตัวละเจ็ดหมื่นครับลงไปครึ่งหนึ่ง
ดู
โอ้โห
ก็ยังถือว่าเอามา
พอพอ
ประทัง
มา
ประทังไป
ไปใช่เอามาเป็น
ฝันเนาะโอ
ก่อนประทังไปก่อน้ได้คืนก่อนวันรุ่งขึ้นจะต้องขายละ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
ในคืนนั้นทั้งคืนเก่งทำอะไร
ผมเป่าทั้งคืนครับ
โอ้ย
เพราะว่าผม
ต่ออำลาเนาะ
รักเขาอะเนาะ
มันคือเครื่องอะครับเวลาอยู่กับใครเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะเหมือนแบบเหมือนเขามีชีวิตนะครับ
รักเขาอ่ะ
มันผูกพัน
เราจะรู้ว่าเราควรจะใช้ลมขนาดไหนใช้แรงขนาดไหนถึงจะเป่าออกมาได้คือเขากับเราจะเหมือนเป็นอวัยวะส่วนเดียวกัน
เออ
อืม
เพราะใช่ครับเครื่องตีครับ
เออ
แต่วันนี้เนี่ยเราคุยเรื่องเก่งเริ่มต้นแต่จริงๆมาด้วยบะหมี่
เออ อ
วันนี้เก่
เออ
ืม
งได้มีอีกหนึ่งอาชีพซึ่งเป็นอาชีพของคุณพ่อ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นสูตรของคุณพ่อ
สูตรของคุณพ่อใช่ครับ
แล้วเก่งก็เอามันกลับมาฟื้นคืนชีพใหม่
อืม
ใช่ครับ
อร่อยขนาดไหนยกมา
อ๋อ มา โอ้ยน่ากินมากน่ากินมากมีเมนูอะไรบ้างเก่งจ๋า
โอเคครับอันนี้เป็นบะหมี่ฮ่องเต้ครับ
มีที่มามีที่มาทำไมมันถึงเป็นบะหมี่ฮ่องเต้
เพราะว่าตอนตอนผมเริ่มแบบคิดสูตรกับพ่อเริ่มแบบจะปรับปรุงสูตรเนี่ยผมไปเปิดหนังจีนดูเฮ้ยผมว่าฮ่องเต้เขากินหลายอย่างครับก็เลยเอาหลายอย่างมารวมกันอลังใช่ครับก็เลยเป็นบะหมี่ฮ่องเต้ครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ
ได้เยอะมาก
ใช่ครับแต่ก็ยังมีแต่ก็ยังมีคนว่าว่าขายแพงอยู่ครับ
ก็
ยังมีคนโทรมาว่าว่าแบบทำไมแพงจังเลยอะไรเงี้ยร้อยหนึ่งได้แค่นี้
เยอะเยอะมากนะเนี่ย
อย่าโยกสวยเลยคุณขาขนาดนี้ให้เขาไปเหอะฮ่า
แม่ดูที่มีอะไรบ้าง
ก็
หมูสับ
ใช่ครับ
หมูแดง
ครับ
หมูกรอบ
ครับ
แล้วก็ไข่ออนเซ็น
แล้วก็มีเกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้งอยู่ข้างล่างด้วยครับ
โอ้ย
ใช่ครับ
นั่นไงเห็นเกี๊ยว
นี่ไม่เหลืออะไรเลยนะร้อยเนี่ย
เดี๋ยวขอเล่าอะไรนิดนึงได้ไหม
จ้ะ
คือพวกเราอ่ะชอบแบบเนี้ยแพงบะหมี่อ่ะกินตรงซอยไหนก็ได้อยากให้คุณไปกินราเมนตอนตอนที่คุณไปเที่ยวญี่ปุ่นไม่มีร้านไหน ราคาจะเบาๆเลยนะบอกให้
ถ้าคิดว่าเราก็สองร้อยขึ้น
สองร้อยขึ้นทุกอันทำไมอย่างนั้นเรากินได้ไม่บ่นสักคำ
นั่นน่ะสิ
ก็เวลาไปกินราเมงในร้านก็ยังในในห้างก็ยัง
โอ้โหร้อยแปดสิบ
ใช่
แพงนะ
บางบางที่นะหมูชาชูก็มีอยู่แค่สามแผ่นแค่นั้นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ทั้งหมูแดงหมูกรอบโหคุณขาอย่าบ่นเลยและอย่าตีคุณค่าของอาหารไทยที่เราเห็นอยู่ทุกวันเนี่ยให้มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากนักคือเราพยายามที่จะยกระดับช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อันนั้นอันนั้นบะหมี่ฮ่องเต้
อันนี้บะหมี่ฮ่องเต้แล้วอันอื่นล่ะลูก
อันนี้เป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบ
ธรรมดา
ใช่ครับอันนี้เป็นเกี๊ยวฮ่องเต้ครับเกี๊ยวฮ่องเต้ก็จะเป็นเกี๊ยวใส่แทน
เฉพาะเกี๊ยวอันนี้มีเกี๊ยวด้วยบะหมี่ด้วย
ใช่ครับนี่เกี๊ยวฮ่องเต้ครับ
อันนี้นะคะ
ส่วนนี้อันนี้จะเป็นเย็นตาโฟต้มยำน้ำข้นครับ
ของชอบ
แล้วก็อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ยางมะตูมครับ
ของชอบ
คุณแม่สังเกตเส้นใช่ไหมคะเข้าไปถีพิถันเรื่องเส้นมากเห็นบอกว่าเส้นบะหมี่นี่
นี่ไง
ต้องเข้ากัน
เนี่ยกว่าจะได้นะเขาไปอ้อนวอนละโรงงานกว่าจะเขาจะยอมผลิตให้
อันนี้ผม
เป็นสูตรของเราเหรอ
แม่สังเกตเส้นใช่ไหมคะเข้าไปถีพิถันเรื่องเส้นมากเห็นบอกว่าเส้นบะหมี่นี่
นี่ไง
ต้องเข้ากัน
เนี่ยกว่าจะได้นะเขาไปอ้อนวอนละโรงงานกว่าจะเขาจะยอมผลิตให้
อันนี้ผม
เป็นสูตรของเราเหรอ
คือผมผมมีโอกาสได้ไปกินร้านดังร้านหนึ่งครับผมชอบมากเลย
ประทับใจเส้นเลย
ประทับใจเส้นเลยแล้วผมไปถามเฮียคนขายว่าเฮียผมผมอยากจะรู้ว่าเฮียซื้อเส้นจากไหนอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาบอกไม่ได้จริงแต่ตอนที่ลูกน้องเขาเทเนี่ยผมเหลือบไปเห็นเบอร์โทรพอดีผมก็เลยจำรีบจดแล้วก็จำมา แต่นี้ว่าพอจดพอจดแล้วจำมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราโทรไปเนี่ยเขาไม่ทำให้เรานะครับ
อ้าวเหรอ
เพราะว่าเราคือเราไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวแล้วก็เหมือนเราไม่มีวอลลุ่มครับเราไม่มีปริมาณจำนวนก็เลยผมโทรไปประมาณสักห้าหกรอบจนลูกชายเขาบอกว่าอ่ะลองมาแล้วกันลองมาที่โรงงานเลย
มาคุยกัน
มาคุยกันแล้วก็ไปแบบอยากได้ไข่เท่านี้อยากได้แป้งเท่านี้อะไรเงี้ยลองทำให้ผมหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยก็อ้อนวานนะครับว่าทำให้ผมหน่อยเถอะผมอยากจะ
จนได้มา
ใช่ครับอยากจะมีอาชีพเลยครับบอก
เขามีมานะน้องเก่งอะเนาะ
นี่ไงคุณลองดูดิกว่าจะค้นหาเส้นได้
กว่าจะไปอ้อนวอนเนี่ยเขาทำให้อีกอ่ะ
ยังไม่พอคุณไปดูน้ำซุปคุณไปดูน้ำซุปเลย
มีอะไรคะน้ำซุป
น้ำซุปเห็นบอกว่าเคี่ยวกันแบบว่า กี่ชั่วโมงคะเก่งขา
ประมาณสามชั่วโมงครับ
อะไรอยู่ในกะโหลกอะไรอยู่ในน้ำซุปคะ
<laughs> ในน้ำซุปของผมนะครับก็จะ
เนี่ยหอมมากเลยเนี่ย
ใช่ครับจะใช้เป็นขาตั้งอะครับ
ครับผม
จะไม่ได้ใช้เป็นเล้งอะครับจะมีขาตั้ง
เขาเรียกอะไรอะขาตั้ง
ขาตั้งก็คือกระกระดูกขาข้อครับใช่ครับจะใช้
นี่เก่งอันนี้ประคบที่เราเวลาเราปวดเมื่อยนะ
ไม่ใช่ครับ
อันนี้คือ
สมุนไพร
อันนี้โดนไปหน้าหน้าหน้าพองครับ อันนี้เป็นสามเกลอครับรากผักชีกระเทียมพริกไทย
เนี่ยหอมมากเลยคุณผู้ชม
แล้วก็มีหัวไชเท้านะ
นั่น นั่นน่ะคือความอร่อยอยู่ใน
เฮ้ยมะระ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ไงนี่ไงกระดูกใหญ่เนี่ย
ใช่ครับ
ตรงนี้หวาน
นี่หวานเลยอ่ะ
น้ำต้มกระดูก
แต่นี่ลูกชิ้นก็ไม่ธรรมดานี่ของแบบ
อันนี้เป็นลูกชิ้นปลาจากเยาวราชเลยครับ
สุดยอด
เราใช่ครับเราเลือกเกรดมันจะมีหลายเกรดแต่เราเลือกเกรด A สามตัวเลย A A A ก็จะเป็นเกรดดีที่สุดเลยครับ
โอ้โห แม่
เกี๊ยวน่ากินมาก
หมึกกรอบ
นี่ปลาหมึกกรอบบางคนก็จะชอบนะ
ใช่อันนี้เป็นปลาหมึกกรอบที่ใช้ที่เป็นตัวเดียวกับที่พวกแบบโรงแรมแบบระดับห้าดาวใช้เลย
ห้าดาวใช้
ใช่ครับจะแพงมาก
อันนี้เกี๊ยวปลา
เกี๊ยวปลาใช่ครับ
ก็คือเราคัดสรรโถแล้วอย่าบ่นเลยนะว่าชามเพราะว่าของเขาเลือกมา
ใช่ครับ
น้องใช้
วัตถุดิบเขาดีมากเลยอ่ะ
โลหลายร้อยบาท
ไอ้คั้นจะมาทำเองก็ไม่คุ้มเพราะว่าเราไม่ได้คือถ้าจะทำเองมันต้องผ่านเครื่องจักรเครื่องอะไรมันต้องทำส่งขายด้วยมันถึงจะคุ้ม
แม่
อะไรอีก
หมูกรอบเขาก็ไม่ธรรมดาเก่งใช้หมูอะไรนะ
ผมใช้หมูตัวเมียครับเชือดแบบเก้าสิบวันอะไรเงี้ยครับไม่ไม่เกินร้อยวัน
อ๋ออย่าเกิน
เพราะว่า
ไม่แก่ไม่แก่
ใช่ครับเพราะว่าราวนมเขาจะนิ่มเพราะว่าหมูจากร้านนี้เขาจะเป็นหมูที่แบบใช้กำลังดี
คือคือถ้าหมูเก้าสิบวันนี้หมูโตเต็มที่เหรอฮะ
เก้าสิบวันนี่คือหมูที่แบบเชือดได้แล้วครับ
กำลังสาว
ใช่กำลังสาวใช่ครับแต่ถ้าสมมติถ้าหมูตัวที่ก็ต้องประมาณสักร้อยวันขึ้นร้อยวันอัพครับ
แล้วอย่างหมูแดงอะจ๊ะ
หมูแดงนี่คือใช้ก็คือจะเป็นลงกลางระหว่างสันคอกับสันนอกคือเขาเรียกสันนิ่มซึ่งตัวหนึ่งจะมีแค่สองท่อน
อ๋อ
เราก็จะสั่งเขาเป็นประจำใช่ครับเขาก็จะเก็บ
อันนี้ก็เป็นสูตรของเราเอง
ชอบกินหมูแดงแบบนี้
เหรอ
ใช่หนูชอบมากเลยเคยไปกินหมูแดงอ่ะแล้วมันเยอะๆเก่งที่ไม่ชอบเลยอ่ะอันเนี้ย
ต้องต้องเนื้ออย่างนี้เหรอ
แต่ชอบแบบนี้
ทำไมคุณพ่อถึงมีสูตรเหล่านี้ลูก
เพราะว่าคุณพ่อขายมาตั้งแต่ผมเล็กๆอะครับผมประมาณสักหกขวบห้าขวบผมก็เดินเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวช่วยพ่อแล้วครับในตลาดใช่ครับก็คือขายแต่เล็กๆ
ของคุณพ่อ
ใช่ครับ
แต่ทุกวันนี้คุณพ่อขายไหม
ทุกวันนี้ก็คือคุณคุณพ่อก็คือมาขายมาทำกับผม
มาทำกับ
ใช่ครับเพราะว่า
ตอนแรกที่บอกว่าจะทำคุณพ่อว่าไง
คุณพ่อเขาห้ามนะครับเพราะว่าเขาบอกว่ามันเหนื่อยทำร้านอาหารอะไรเงี้ยแต่ผมก็บอกคุณพ่อว่ามันโควิดเงี้ยถ้าเราไม่ทำเราแย่แน่ๆเลยพ่ออะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะไปหาทางออกทางไหนครับเพราะว่ามัน
อาชีพที่สองที่สามเนาะเราค่าใช้จ่ายมันก็ยังวิ่งทุกวันเนาะ
เก่งเห็นบอกว่าตอนที่เป็นนักดนตรีรายได้ดีกว่าการมาเป็นมาขายบะหมี่นี่อีก
รายได้ดีกว่า
โอเคไหมอ่ะ
มันถามว่าโอเคไหมผมผมโอเคนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าผมไม่ทำเนี่ยผมว่ามัน
ยิ่งไม่
แย่
ผมยิ่งแย่ไป
โน้นเก่ง
ผมต้องหาอะไรทำครับ
เหมือนต้องประคองไปก่อนนะ
ผมขายวันแรกผมร้องไห้เลยนะครับ เพราะว่ามันเหนื่อยผมไม่เคยทำอะไรเหนื่อยขนาดนี้หนึ่งแล้วก็สองคือ มันเป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบครับมันมันฝืนจิตใจมากที่แบบผมจะต้องไปทำแบบไปขายก๋วยเตี๋ยวไปอะไรครับ
แต่เราต้องอดทน
แต่เราต้องอดทนเพราะว่าเราเป็นเราเป็นพี่ด้วยคนโตด้วยเป็นแบบ พ่อเขาก็ฝากฝังเราไว้
เราต้องเป็นเสาหลัก
ใช่
เราต้องเป็นแกนให้พี่ให้น้อง
ๆ
ตอนนี้สถานการณ์มันก็เริ่มคลายและดีไหมที่ร้านดีขึ้นยัง
ที่ร้านถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นนะครับดีขึ้น
แต่ว่าแต่ว่าเซตรงล็อตสามเนี่ย รอบสามโควิดเซหลายเซหลายอาชีพเลยนะ
เซมากมากมากที่สุดเลยครับ
เก่งแต่ว่าพวกพี่อ่ะสี่คนอ่ะอยากจะเป็นกำลังใจให้เก่งนะเก่งรู้ว่าเก่งเป็นนักดนตรีนะเก่งมาขายบะหมี่แต่เก่งรู้ป่ะบางอาชีพเนาะเป็นกัปตัน
เครื่องบิน
เก่งรู้ป่ะขายหมูปิ้ง
ขายไส้อั่ว
วันก่อนมาเป็นแขกรับเชิญเราเรานับถือน้ำใจมากเหมือนกับน้ำใจเก่งตอนนี้เรานับถือหัวใจหัวใจหนูเป็นหัวใจนักสู้มากเลยคนนั้นก็เหมือนกันเนาะน้องคนนั้นก็เหมือนกัน
พี่
รู้เลยรู้เข้าใจที่เก่งพูดเลยว่าจากคนที่กับจับเงินแสนแล้วมาจับเงินสิบ คุณผู้ชมนี่เงินสิบนะเพราะชามละสามสี่สิบอันนี้มากสุดก็แค่หนึ่งร้อยใช่คือความรู้สึกอ่ะมันทำใจยากมากน้ำตาร่วงทุกคนแต่ไม่ทำ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับในหัวใจของความเป็นนักสู้ของน้องๆเลยอ่ะ
เป็นกำลังใจให้เก่งนะ
ได้ครับ
พอมาล็อตนี้พอมาล็อตนี้แล้วก็คือถือว่าเริ่มผ่อนคลายบ้างแล้ว
เริ่มผ่อนคลายก็ดีขึ้นบ้างนะครับแต่คนก็ยังกังวลอยู่
ก็ต้องรอดูติดตามข่าว
แล้วหนูทำมาตรการยังไงอ่ะเป็นร้านเป็นอะไรยังไง
ก็คือผมเป็นร้านก็คือตอนตอนนี้ครับร้านก็คือจะขาย Delivery ซะส่วนใหญ่ครับเพราะว่าคนเขาก็จะสั่งแต่ผมก็ทำส่งเองด้วย ส่งเองก็คือผมจะวิ่งส่งเองครับผมเป็นคนวิ่งส่งเองผมเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์ส่งเอง
โอ้โหเก่ง
เพราะว่าถ้าผมไม่
ใกล้ๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
ไกลมาก
ไปจ้างคนอื่นก็หมดอีกนะ
ใช่ครับเพราะว่าไปจ้างลูกน้องก็ไม่
ก็พยายาม safe ที่สุดนะเนาะ
ใช่ครับ
ประคอง
แต่ก็นั่งทานที่ร้านได้แล้วนะเก่งเนาะแต่อาจจะเอาโอเคนั่งทานได้บ้าง
นั่งทานได้บ้างผมผมให้ทานแต่คนจะไม่ค่อยมาทานนะครับเพราะว่าเขากลัว
เขาก็ยังกลัว
เขาก็ยังกลัวอยู่
ใช่
เก่งเรื่องเส้นอยู่แถวไหนร้านอยู่ตรงไหนคนจะได้ตามไปกินแล้ว
ร้านเก่งเรื่องเส้นนะครับอยู่ที่คลองสามครับลาดสวายนะครับถนนสวนเกษตรนะครับใครไปแถวนั้นก็เชิญไปชิมได้
ที่ปทุมเนาะ
ปทุมธานีครับ
จริงคุณผู้ชม Delivery ก็ยังได้นะบะหมี่ถ้าแยกน้ำไปเนี่ยไปถึงบ้านเราไปอุ่นอีกสักครั้งหนึ่งก็อร่อย
แม่
ใช่แล้วดูสะอาดสะอ้านน่ากินใช้ของดีทั้งนั้นเลย
ทั้งนั้นเลยด้วย
จริงๆวิกฤตครั้งนี้ถือว่าเป็นเป็นผลกระทบที่ยิ่งใหญ่มหาศาลในอีกหลายๆคนหลายๆครอบครัวหลายๆอาชีพแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อเหลือเกินว่าทุกอาชีพทุกครอบครัวลุกขึ้นมาสู้สู้แล้วอีกนิดเดียวเราทนอีกหน่อยมันกำลังเริ่มดีขึ้นละเราขึ้นเบอร์ให้แล้วคุณผู้ชมขาไปเป็นกำลังใจให้กันอุดหนุนกันฝากไว้อีกหนึ่งร้านค่ะวันนี้ขอบคุณเก่งเรื่องเส้นค่ะ
เก่ง
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมาก
ช่วงหน้าค่ะเรามีคุณแม่มือใหม่นะคะ
กรี๊ดลั่นรถ
หลงลูกหูปั๊มเลยเนาะเราไปดูเราก็ตามติดตามไอจีตลอดอะนะฮะ ขยันแต่งตัวให้ลูกด้วย
แล้วแต่งตัวเหมือนไง
ไม่แล้วบางทีลืมด้วยลูกก็เป็นผู้หญิงแล้วหัวโปกมากเลย บางวันแล้วตื่นมาหัวฟูลืมใส่โบให้โอ้โหทุกคนทักลูกชายเหรอคะ
อ่ะเดี๋ยวไปคุยด้วยว่าคุณแม่มือใหม่คนนี้จะเป็นใครนะคะพักสักครู่เดียวค่ะ
เวลาแกทำอาหารเนี่ยไม่ต้องเอาลูกขึ้นไปบนโต๊ะเข้าใจป่ะโอเคแค่นี้แหละ
แม่ วางสายแม่จ๋า เข้ารายการแล้วแม่จ๋า
ให้คุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
สวัสดีอีกรอบหนึ่ง
ใช่
สวัสดีแล้วสวัสดีอีก
เอาโหสวัสดีหลายๆรอบดีค่ะคุณแม่
ยุ่งอะไรเหรอคะ
คุณแม่อะไรเนี่ยฮะ
คือเมื่อไหร่ก็ตามถ้าปล่อยให้ลูกอยู่กับป๋าเนี่ยก็จะมีอาการแบบนี้ นางเข้าใจว่าลูกคืออุปกรณ์ที่นางอยากทำอะไรก็ได้ นึกออกไหมแบบคือแม่เลี้ยงแบบลุยๆสิ extreme ไปเลยแต่ลูกแค่หกเดือนน่ะนึกออกป่ะ
คุณแม่
หกเดือนเอาขึ้นไปนั่งบนโต๊ะอาหารแบบหมายถึงว่านางทำกับข้าวอ่ะไอ้พวกเครื่องครัวเครื่องอะไรนางก็เอาลูกนางนั่งแล้วนางก็ทำบางทีแบบไอร้อนพริกไอร้อนกระเทียมก็โดน
ก็ไปโดนเด็ก
ฉัน
นี่คุณแม่ถามจริงๆอ่ะลูกก็ต้องเลี้ยงงานก็ต้องทำผัวก็ต้องบ่นแล้วคุณแม่น่ะออกกำลังกายนะเขาก็ไม่เคยขาดเลยก็กิจกรรมเยอะแยะมากมายแล้วคุณแม่ดูแลตัวเองยังไง
คุณผู้ชมค่ะเพิ่งไปตรวจสุขภาพร่างกายมาวิตามินดีแรงมากหลายคนชอบถามถามเหมือนพี่ไฮเลยบอกว่าเอ๊ะทำไมพี่หนุ่มแบบถึงแบบว่าออกแดดแล้วผิวก็ยังดีหลายคนมักจะคิดว่าดาราตื่นมาแล้วผิวสวยเลยไม่ต้องบำรุงบำเลอไม่ต้องบำรุงอะไรไม่มีในโลกนะคะ
แล้วแม่เป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งนะไหนจะขี่จักรยาน
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าพื้นฐานของเราเป็นคนแบบไหนชอบอะไรเราก็จะสรรหาเมื่อก่อนเนี้ยเคาน์เตอร์แบรนด์หรือแบรนด์อะไรที่ว่าเด่นที่ว่าดังเนี่ยเราลองมาหมดแล้วแต่จุดเปลี่ยนอยู่ตรงไหนรู้ไหม
ยังไงคะ
อยู่ตรงบำรุงคุณผู้ชมค่ะตอนแรกหนวมคิดว่าการบำรุงอะเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นไม่สำคัญวันหนึ่งมาเจอพี่สุพี่สุจำได้ไหมที่พี่สุกำลังสร้างสร้างร้านอะแล้วพี่สุออกแดดตลอดอะแล้วหน้าพี่สุอะคือลืมลืมตัวเองตัวเองก็ลืมพลาดไปหน้ามามีอยู่อาทิตย์หนึ่งอะหน้าเป็นรอยปื้นเลยอะแล้วเราก็ทักบอกว่า
แต่งหน้า
พี่สุให้หนุ่มแบบซื้อครีมให้ไหมตอนนั้นนึกว่าตัวเองเจ๋งนึกว่าพี่สุให้หนุ่มซื้อครีมให้ไหมเดี๋ยวหนุ่มหาเอาแบบดีที่สุดเลยเอาเคาน์เตอร์แบรนด์เอาแบบนำเข้าเลยนะพี่สุบอกคุณแม่ไม่ต้องหนูมีดรจิวเราไม่เชื่อเราไม่เชื่อพี่สุเราก็รู้สึกว่าแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สุก็พูดไปงั้นแหละเพื่อเพื่อให้มันแบบหลุดจากที่เราทักไปอะไรเงี้ยแต่อาทิตย์ถัดมา กลับมาหน้าพี่สุมันชุ่มชื่นก็เลยถามบอกพี่สุใช้อะไรพี่สุบอกว่าใช้ดรจิวหลังจากนั้นมาหนูมันเปลี่ยนกวาดทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะออกหมดเลยแล้วเอาดรจิว plus สิบ Active Ingredients มีสารสกัดที่เป็น Active สิบ ชนิดอยู่ในขวดนี้แต่เดี๋ยวขอเล่าก่อนว่าพอหลังจากที่เห็นพี่สุเสร็จแล้วเราก็เอากลับมาใช้ สำหรับสูตรใหม่นี้นะตั้งแต่ออกมานะจนถึงวันนี้สองเดือนแล้วรวมใช้ตั้งแต่ day one จนถึงวันนี้สองเดือนแล้วหน้านุ่มมันดูอิ่ม มันดูไม่แห้งกร้านอะอะไรที่มันแห้งกร้านหรือดำๆมันดูแบบไม่น่าดู
อ่าฮะ
พอหลังจากที่ใช้แล้วหน้าหนูแบบนี้คือแบบนุ่มขึ้นมาเลย อีผัวนี่มาจ่อหน้าอยู่ตรงนี้ตลอด
จะหอมจะหอม
แต่พวกรอยพวกนี้คุณแม่จางจางเยอะเลยนะ
ดีขึ้นไหม
หนูสังเกตใช่ค่ะ
หน้า ใสๆอ่ะ
ค่ะ
มันเลยทำให้หนูแบบได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วดรจิวคือสิ่งที่หนูแบบใฝ่ฝันแล้วก็ตามหาค้นคว้าหามาตลอด
อืม
อยากบอกคุณผู้ชมอีกอันหนึ่งว่า ปีนี้เป็นปีที่ แปด ของดรจิวแล้วนะ
ใช่ค่ะ
เขาอยู่มานานแล้วนะ
เขาอยู่ในวงการนี้มานานโดยบางทีเราอะเรารู้สึกว่าเรามองข้ามไปหรือเราอาจจะมองไม่เห็นไป
อืม
พอวันนี้หนวดมาค้นคว้าย้อนหลังไปดูอะแล้วสูตรใหม่ที่ใช่ที่เข้มข้นกว่าเดิม สูตรใหม่คุณผู้ชมขามีความเข้มข้นมากขึ้น และมีไฮยาที่ชื่อว่าสเฟียไฮยา
อ่า
เป็นเป็นไฮยาลูรอนที่แบบชนิดเข้มข้น ชุ่มชื่น และบวก สิบ สารบำรุงที่อยู่ในขวดนี้ขวดเดียว เอาง่ายๆอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมเข้าใจคำว่า inter brand ไหม
อืม
เป็นแบรนด์ที่จะต้องได้รับการยอมรับจากอินเตอร์จากนอกนอกประเทศเรา
ค่ะ
อันดับแรกเกาหลีค่ะ เราติดต่อไปคุณจุงกินะคะ
จุงกิ
ต้องบอกเลยว่ามาตรฐานของศิลปินเกาหลีเนี่ยเขาจะมีมาตรฐานสูงมากในการคัดกรองว่าจะรับอะไรเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ
อันดับแรกไม่ใช่แค่คัดกรองเรื่องมาตรฐานของเรา เราต้องส่งของไปให้เขาทดลองใช้ ต้องส่ง ingredient
ใช้เป็นปีๆอะ
ขั้นตอนเยอะมากแต่สุดท้ายต้องบอกเลยว่าเขาก็เขาเองก็ยอมรับในคุณค่าของดรจิว ก็เลยมาเป็นสูตรใหม่ที่เป็น สิบ สารบำรุงที่เข้มข้นพี่สุชอบตรงไหน
หนูชอบนะแม่ หนูใช้วันแรกใช้กลางคืนนั้น เช้าขึ้นมารู้สึกเลยว่าผิวเราชุ่มน้ำมาก มันนุ่มแล้วแบบมันสังเกตได้ง่ายเลยว่าวันนั้นพอไปแต่งหน้าเนี่ย หน้าเรากินเครื่องสำอางดีมาก
ติดหน้าดูเลย
แต่งแต่งหน้าแล้วสาวๆ อย่างพวกเราอะวัยอย่างเราอะเราจะกังวลมากเลยว่าเวลาแต่งหน้าแล้วกลัวว่ารองพื้นจะลอย
ค่ะ
ไม่ติด
กลัวรองพื้นจะไม่ติด
เออ
ถ้าคุณใช้ดรจิวคุณลืมเรื่องนั้นไปได้เลยใช่
หายห่วงเลยเออ
ทุกวันนี้เวลาหนุ่มออกจากบ้านแทบจะไม่ได้แต่งหน้าเลย
อือหือ
หนุ่มลงดรจิวเช้าเย็นนะ หลังทำความสะอาดหน้าเรียบร้อยแล้ว ลงเสร็จเรียบร้อย ทาครีมกันแดดหนุ่มออกไปไหนแต่ละแต่แต่ได้เลย
อืม
เลี้ยงลูกออกกำลังกายไปไหนได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าปล่อยให้ผิวของเรานั้นเนี่ยเป็นปัญหา นี่คือความมั่นใจแรก ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราหน้าที่ของดรจิวค่ะ
อย่างนี้ดีกว่านะคะ คือดาราเบอร์หนึ่งหนึ่งแบบเบอร์ต้นๆของประเทศไทย
มีอะไรมีใครบ้างอะ
ใช้หมดเลยอ่ะ
ใช้แพทอีกคนหนึ่ง
แพทแพทก็โอ้โหผิวดีมาก
มาริโอเมาเลอร์
ใช่
ใช้กันหมดเลยอ่ะทุกคนเพราะฉะนั้น
เขาสกรีนให้เราเสร็จแล้วเนาะ
เพราะฉะนั้นอย่าคิดไปเองว่าดาราเขาผิวสวยเอง เกิดมาแล้วผิวสวยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วไม่เขาดูแลค่ะ
ใช่
และหลายคนเลือกให้ดรจิวดูแลผิวของเขาไว้ใจเหมือนกับจุงกิที่เขาไว้ใจดรจิวนั่นแหละ
ใช่
ใช่
คุณแม่
วันนี้หนูแบบมาแล้วเนี่ยเราอยากให้โปรอะ
คะ จัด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 เลยค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยดรจิวนะคะหนึ่งขวดเนี่ยจะราคา พันสองร้อยเก้าสิบ อยู่แล้ว ไม่ต้องเอาราคาเต็ม ช่วงนี้เราจะไม่พูดถึงราคาเต็มแต่วันนี้เราขอคุณผู้ชมจ่ายเพียง
อ่าฮะ ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท รับไปเลยค่ะ เครื่องดูดฝุ่นไร้สายรับไปเลยหนึ่งเครื่องค่ะ คุณผู้ชมค่ะเฉพาะเฉพาะราคาของเครื่องดูดฝุ่นนี้เนี่ยราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ
โอ้
ไม่ต้องจ่ายแล้วค่ะ คุณจ่ายแค่ครั้งเดียวในราคาเดียว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ได้รับไปเลยค่ะดรจิวและเครื่องดูดฝุ่นแบบ
แถมฟรี
โอ้เลิศ
อ่า
มือถือนี้ โทรเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ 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 ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ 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 หรือคุณผู้ชม add ไลน์ก็ได้นะคะ at sign dr จุด jill เก้าเก้า
อ่าฮะ
ดรจิวเก้าเก้า หรือจะสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอตอนนี้ก็ได้ค่ะ หรือคุณผู้ชมอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ search Google ได้เลย หรือว่าเข้าไปใน
อืม
Facebook ก็ได้
ค่ะ
อืม
ไลน์ แอดของดรจิวก็ได้ เราขึ้นหน้าจอให้ตอนนี้แล้ว
อื
ค่ะจัด
อืม
ม
ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยไหมคะคุณแม่
จัดส่งฟรีคุณผู้ชมไม่ได้บวกค่าอะไรอีกแล้วนะคะ
อ่า
ค่ะ
ตามนี้เลยราคา net net หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะดรจิวหนึ่งขวด บวกกับเครื่องดูดฝุ่นแบบมือถือไร้สายแบบนี้ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทไม่ต้องจ่ายแล้วค่ะ จ่ายราคาเดียวค่ะ โทรเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ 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 หรือว่า add ไลน์นะคะ at sign ดรจิวเก้าเก้า dr จุด
อืม
jill เก้าเก้า หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอตอนนี้ได้เลย ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
ค่ะก็ได้ดรจิวหนึ่งขวดนะคะแล้วก็เครื่องดูดฝุ่นไร้สายอีกหนึ่งชิ้น
ใช่
นะ
นะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ใช่แล้วค่ะ ใช่ คือตอนก่อนที่หนูจะมานั่ง
อืม
talk อะหนูแบบใช้มาก่อนแล้วนะ คือเราแอบสั่งใช้แล้ว
อืม
ด้วยความที่ชอบแล้วรู้ว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่เราหามาตลอด
อือหือ
จริง ๆ เราใช้ไป สอง เดือนก็เริ่มเห็นผลแล้วนะคุณผู้ชมขา เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอยู่เฉยไม่ได้นะคะ หยิบมือถือขึ้นมาค่ะ แล้วสั่งซื้อดรจิวหนึ่งขวด
อ่า
เราแถมเครื่องดูดฝุ่นไร้สายแบบนี้มือถือไปไหนพกพาสะดวก เฉพาะเครื่องดูดฝุ่น หนึ่งพันสองร้อย บาทไม่ต้องจ่ายนะคะ จ่ายราคาเดียวค่ะ ทั้งดรจิวและเครื่องดูดฝุ่น ราคานี้ราคาเดียว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ราคานี้ขาดตัวเลยคุณผู้ชม โทรเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ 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 หรือว่าดรจิวเก้าเก้า add ไลน์นะคะ at sign ข้างหน้าค่ะ dr จุด jill เก้าเก้า สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอตอนนี้ก็ได้ ส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
แน
ค่ะโอ้วันนี้ต้อง
ค่ะ
่รีบเลยรีบเลย
ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ
รีบเลยนะทุกคน
ใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย หน้าแห้งกร้านรอยกระรอยฝ้านะคะก็ต้องเปิดใจนะเพราะว่าดรคิวพวกเรา
อ่าฮะ นะ โปรนี้ดีมาก
เราใช้กันวันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่นะคะที่มาบอกเคล็ดลับสวยๆแบบสวยตลอดกาลนานตลอด
เนาะ
พันปีของคุณแม่นะคะขอบคุณมากๆ
จ้าขอบคุณคุณแม่มากค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
อ่ะหายคำคมจ้า
ก่อนจากกันคำคมเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชม ช่วงนี้ลำบากกันทุกคน อดทน อดทน อดทนเนี่ยไม่ใช่คำคมนะสะกดจิตตัวเอง
บอกตัวเองเหรอ
ไว้เจอกันใหม่นะคะจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสองโมงนะคะช่องวันสามสิบเอ็ดลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ